สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุและอ่า YouTube นะคะ ช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เดิมค่ะอีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะคะ ก็ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเจ้า MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ของเรานั่นเองนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมเนาะก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆณเวลานี้นะคะ ก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับเขาค่อนข้างดีนะคะ ด้วยความที่หนึ่งเขามีสีใหม่เพิ่มมานั่นก็คือสีขาวมุกนะคะ ราคาเจ้ารุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ถ้าเป็นสีขาวมุกที่อยู่ข้างต้อมนะคะ จะเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคาตัวรถนะคะ เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ต้อมจะพามาดูนะคะ คันนี้นะคะกำลังจะส่งมอบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี จากประจวบนะคะ ที่แบบให้ได้แบบมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์แบบจัดเต็มระบบอีกหนึ่งคันให้สมาชิกช่อง YouTube ของต้อมได้ดูกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเขาติดตั้งอะไรบ้าง แล้วก็คันนี้แต่งแบบไหนจัดเต็มขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวต้อมพาไปดูเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ หน้าตาเขาก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่ากระจังหน้าเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้แหละเนาะเขาก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น เขาจะแตกต่างจากรุ่นอื่นที่กระจังหน้าที่เด่นเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เจ้ารุ่นนี้นะคะ ไม่ได้มีไฟตัดหมอกมากับตัวรถเขานะ อันนี้เราแถมให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้อย่างดีเลยนะคะ สวยงามเข้ากับไฟหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดู อย่างที่บอกค่ะ หล่อจัดเต็มแบบนี้นะคะ เขามาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตอันนี้เป็นของ Vazuma นะคะ งาน Vazuma นะ หน้าหลังพร้อมกระจังหน้า เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะ อ้าว มันจะมีคิ้วตรงนี้นะคะ จะมีคิ้วด้านหน้า แล้วก็ ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจน เป็นของงาน Vazuma เนาะ มีโลโก้ Vazuma ติดอยู่นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบว่า เป็นแบบไอ้นี่นิดนึง ดูสวยนะ เอาจริงก็สวยอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ เขามีการติดกระจังหน้าเพิ่มตรงนี้เนาะ มีเพิ่มตรงนี้ไป มีสัญลักษณ์ MU-X พร้อมกับตัวสติกเกอร์น้ำเงินแดงคาดอยู่ด้านตรงข้างๆนะคะ เหมือนอะไร คุ้นๆไหม <laughs> คุณหรือเปล่าว่าเหมือนอะไรกระจังหน้านะคะ อันนี้เป็นงาน Vazuma เอาละค่ะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูจุดต่อไปที่มีการเปลี่ยนนะคะ รุ่นนี้นะคะ จริงๆเดิมทีเขาก็เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด อย่างที่ทุกคนเคยได้เห็นกันแล้วละเนาะ แต่อันนี้คือเราเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเนาะ ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อขอบ สิบแปด เป็นมาในรุ่น Luxury กับ Elegant นะคะ ที่เราย้ายมาอยู่ในรถคันนี้เนาะ เป็นยางนะคะ Dunlop ตัวเก่าเขาเป็นยาง Dunlop เนาะ แต่ตัวใหม่เขาเป็นยาง Bridgestone นะคะ ขนาดล้อจะอยู่ที่ขอบ สิบแปด ซึ่งต้อมมองว่ามันพอดีกับ รถในไซส์นี้นะคะ พอดีกับรถในไซส์นี้กำลังดีเลย นี่เป็นล้อเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้ดูจะเป็นใบพัดสี เงิน สวยงามนะคะ จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งล้อนะที่เข้ากับตัวรถ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูจุดต่อไปกันเลยนะคะ จุดต่อไปนะคะ กระจกข้างที่เหมือนกับตัวท็อป เกือบจะทุกคันเลยดีกว่าที่มีการเปลี่ยนกระจกข้างนะคะ จริงๆเดิมทีเขาจะเป็นแบบดำด้านเนาะอย่างที่ทุกคนเคยเห็น แต่ว่าอันเนี้ยเปลี่ยนกระจกข้างให้เหมือนกับตัวท็อปเลยก็คือสีเดียวกับตัวตัวรถนะคะ แล้วก็ย้ายไฟเลี้ยวนะคะ มาอยู่ตรงนี้ แต่ข้างๆก็ติดเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ไม่ติด ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เท่ากับว่าไฟเลี้ยวของเราจะกระพริบทั้งหมดสองจุด อันนี้จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต้อมจะพาไปดูด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็มีการติดฟิล์ม เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ฟิล์มตรงนี้จะ หกสิบซิ่งนี้จะหกสิบซิ่งนี้จะแปดสิบเนาะ แล้วก็เป็นฟิล์มเซรามิกให้อย่างดีนะคะ รับประกันงานให้ถึงสิบปีเลย แล้วก็เราจะให้ในส่วนของเบ้ามือจับที่เป็นดำด้าน ซึ่ง ตัวนี้ค่ะจะ ตัดกับสีรถนะคะ เพราะว่าสีรถเขาเราเป็นสีขาวมุกเนาะ ก็จะได้อะไรที่เป็นแบบว่าขาวดำ เดี๋ยวต้อมพาไปดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ คันนี้ลูกค้ากำลังรออยู่นะ ต้องเอาไปส่งมอบที่ประจวบนะคะ อันนี้เป็น ด้านท้ายของสเกิร์ตที่ต้อมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ จะ ได้ทรงประมาณนี้ท่อเป็นเหลี่ยมเนาะ เราจะมีท่อเป็นเหลี่ยมนะคะ งาน Vazuma เขาก็ค่อนข้างโอเคนะ สวยงามเลย มีเซ็นเซอร์สองจุดให้นะคะ คันนี้มีการติดตั้งกันรอยท้ายศูนย์แท้ด้วยนะ กล้องเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกันรอยท้ายศูนย์แท้นะ นี่ มีโลโก้อีซูซุชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับคาดเอวนะ จริงๆแล้วในในในสเกิร์ตชุดนี้ลูกค้าอยากได้แค่หน้าหลัง แต่ว่าคาดเอวลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเนาะก็เลือกมาเป็นอ่าแบรนด์อ่าฟรีฟอร์มนะคะ เป็นของฟรีฟอร์ม ตัวนี้เป็นคาดเอวของฟรีฟอร์มฟรีฟอร์มเนี่ยเขาก็จะทำมีทั้งแบบไฟแล้วก็แบบไม่ไฟ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ซีเรียสว่าต้องไฟหรือไม่ไฟลูกค้าก็เลยเอาแบบ ไม่มีไฟก็ได้เนาะ ให้ดูงานสเกิร์ตกันนิดนึงนะคะ จริงคันนี้ก็หล่อนะ โอเค เดี๋ยวต้อมจะพาไปดู ด้านในกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในเพราะว่า เรียกได้ว่าคันนี้เป็นคันแรกของต้อมเลยดีกว่าที่แบบทำเบาะสีนี้ เดิมทีเราจะมีแต่ทำเบาะสีดำนะคะ เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้าง <laughs> มาเปลี่ยนแนวกันเนาะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้อมขออนุญาตเอาแผ่นรองออกก่อนเนาะ โอเค จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะนะคะ ลูกค้าอยากได้เหมือนตัวท็อปเราก็เลยจัดให้นะคะ เป็นเบาะสีออกน้ำตาลแชมเปญนิดนึงนะ ก็จะได้สีโทนสีประมาณนี้ ถามว่าเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็อ่าเป็นสีเทียบเคียงนะคะ ทำแผงประตูข้างให้ด้วยนะคะ ก็จะบุแผงประตูข้างให้เรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างดีนะคะ นี่งานเบาะของเรานะคะ เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะ แล้วก็มากับพรมสีน้ำตาลนะคะ พรม หกดี นะคะ เข้ารูปเข้าชุดอย่างดีนะคะ สีน้ำตาล เนียบหรูหรานะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะสตาร์ทรถเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ เรามีการเปลี่ยนแปลง ตัวนี้เป็นแผงประตูข้างที่มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะ จริงๆกระจกไฟฟ้าก็จะมาพร้อมกับออปชันที่สามารถพับได้ด้วยนะ โอเคค่ะ ก่อนเราจะสตาร์ทรถเนาะ อันนี้เคยทำไว้คลิปที่แล้วนะ ลูกค้าสนใจนะคะ นี่ เป็นกระจกพับได้นะคะ พร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะคะ อันนี้คือพับได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้กลัดดอกให้ลูกค้า ลูกค้าต้องไปกลัดดอกเองนะ จริงๆก็เอาอันนี้ไปกลัดดอก จริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาต่อกันที่ฟังก์ชันด้านในตรงคอนโซลนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะอ่าตัวนี้นะคะ เราจะให้เป็น multifunction ที่พวงมาลัยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จริงๆอ่าไม่มีมากับรถนะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นออปชันเสริมให้ไปนะคะ ตัว multifunction เนี่ย ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงกับเจ้าหน้าจอที่ มีในในรุ่นนี้ที่ติดตั้งเพิ่มเนาะ เดี๋ยวต้อมจะไป กดหน้าจอให้ดู ตัวนี้มาพร้อมกล้องถอยนะคะ หน้าจอ เก้า นิ้วเป็นจอ Android นะ จอ Android นะคะ ตัวนี้เนาะก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ จะจะเป็นเหมือนโทรศัพท์เราแหละเนาะ เปิด Wi-Fi แชร์ Hotspot ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันที่แบบหลากหลายเหมือนโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ เล่นได้ มี Google Chrome มี YouTube มีนู่นมีนี่แล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้เหมือนโทรศัพท์เราเลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ติดตั้งเพิ่มไปนะคะ สวยงามเต็มระบบเนาะ ก็เจ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้รุ่นนี้นะคะ ไปครอบครองนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เจ้า MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ของเราไปขับได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปดูคันไหนอีก จัดเต็มไหมหล่อไหม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Stop.